สวัสดีจ้า เจอกับเคนนี่อีกแล้วนะจ้า วันนี้เราจะมาเข้าครัวกับเคนนี่อีกรอบอีกครั้งนะจ้าสำหรับวันหยุดเนาะจ้าทุกคน วันนี้เราจะทำเมนูผัดกะเพราหมูจ้าทุกคน นี่คือหมูบดเอ่อหมูสับเนาะหมูบดละเอียดนะจ้าซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็กะเพราจ้า นี่กะเพราเคนนี่เหลือแค่นี้แล้วจะรุ่นสุดท้ายเนาะ ก็เลยจะทำเมนูผัดกะเพรานิดนึงนะจ๊ะวันนี้ วันนี้พิเศษก็คือเคนนี่จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะจ๊ะ วุ้นเส้นเหลือจากการทำแกงจืดเนาะทุกคน อืมเท่ากับมาดัดแปลงใส่เนาะจ้า และเคนนี่ก็จะมีผัก <coughs> มีหอมแขกหอมแดงแครอทแล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปนิดนึงนะจ๊ะ เราก็จะมีเคนนี่ใส่พริกนะจ๊ะโคกโคกหน่อยๆตะหักตะหักจ้ะ วันนี้จะไม่ใช้กระเทียมแต่ใช้ใบหลีกแทนกระเทียมเพราะว่ากลิ่นจะแรงจากพ่อบ้านไม่ชอบกลิ่นแรงกระเทียมนะจ๊ะทุกคน เออเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยจ้า เปิดไฟเนาะจ้ะตั้งกระทะให้ร้อนนะจ๊ะทุกคนแล้วก็จะใส่น้ำลงไปด้วยจ้ะเคนนี่จะใช้สูตรยังไม่ใช้น้ำมันเนาะทุกคนแล้วก็นำเนื้อหมูลงไปอ่าเราจะรวนเนื้อหมูให้สุกก่อนนะจ๊ะทุกคนอ่าเราใส่ลงไปเลยจ้าเดี๋ยวรอให้กระทะร้อนเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปจ้า จ้าเมื่อกระทะเริ่มร้อนเนาะจ้ะทุกคนอ่าหมูเฮาก็เริ่มแบบว่าผัดไปร่วนหมูเนาะจ้ะทุกคนรวนเนื้อหมูให้แบบว่าเนาะโอ๊ยกระเด็นกระดอนทุกคนอ่าก็คือว่าเราจะผัดให้เนื้อหมูเขาอ่าสุกพอประมาณก่อนนะจ๊ะเราจะทำขั้นตอนอ่าต่อไปจ้าเคนนี่ยังไม่ใส่น้ำมันนะจ๊ะสูตรนี้เนาะจ้า จ้าเราจะสังเกตว่าเนื้อหมูเราจะเริ่มสุกแล้วเนาะจ้าทุกคนเคนนี่ก็จะใส่พริกกับถ้าเป็นนั่นก็คือกระเทียมแต่ว่าเคนนี่ใส่ต้นใบหลีกลงไปเนาะโจใบกระเทียมเนาะจ้าทุกคนเห็นเขามีกลิ่นหอมนิดนึงเนาะจ้าผัดเขาให้หอมเนาะทุกคนกลิ่นนี้จะไม่ฉุนนะจ๊ะไม่เหมือนเราผัดกระเทียมกับน้ำมันเนาะจ้ะทุกคน กับแบบว่าเนาะนิดนึงเนาะจ้านี่แหละจ้า หลังจากนั้นนะจ๊ะเราก็จะ <coughs> นี่แหละจะเริ่มแบบว่าหอมเลยทุกคนเดี๋ยวจะปรุงรสชาติเนาะจ้าแค่นี้ก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า ใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวฝาเขียวทุกคนฝาแค่นี้กันระวังในนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวจะจวกฝาใหญ่มากเลยเนาะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปจ้า นี่เลยจ้าเนาะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า <laughs> ต้องมองดูกล้องนิดนึงนะทุกคนบางทีมัวแต่เฮ็ดคลิปเนาะจ้าลืมเบิ่งกล่องลืมลืมกดกล้องก็มีนะจ๊ะนี่แหละชีวิต creator อ่าชีวิตการทำอาหารอู้ทุกคน หอมแห้ง เริ่มได้รสชาติอันที่แบบว่าหอมเลยนะทุกคนอืม ทุกคนดูสิไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันนะจ๊ะเพราะว่าอ่าน้ำมันของหมูเขาก็ออกมาเนาะทุกคนหมูบดแค่นี้ก็จะใส่ผักลงไปจ้าใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยจ้า นี่นะจ้ามีหอมแดง <coughs> แครอทโอ๊ยเคนนี่เหมือนจะเป็นหวัดเลยจ้ะทุกคน ผัดกระเพราหมูง่ายๆในสไตล์ต่างแดนเนาะทุกคนจ้ะ ผัดไปสักพักหนึ่งเนาะจ้า เริ่มหอมแล้วนะจ๊ะทุกคนหอมมากๆเลยจ้ะเห็นบ่ เนาะ จากขั้นตอนนี้แค่นี้ก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยจ้ะทุกคนนี่ ใส่วุ้นเส้นลงไปเนาะจ้า ผัดกะเพราวุ้นเส้นเพิ่นว่า <laughs> สูตรไผสูตรมันด้วยจ้า สูตรไผสูตรมันด้วยจ้าผัดกะเพราวุ้นเส้น เนาะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจ้าเห็นบ่ อุ้ยน่าทานอยู่นะจ้าเมนูนี้จ้าทุกคนโอ้เส้นกับกระเด็นกระดอนเนาะจ้าทุกคน จ้าคนส่วนผสมทั้งหมด <coughs> ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเนาะจ้าชิมรสชาติได้ตามใจชอบรสชาติได้เลยด้วยจ้าแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเนาะจ้าปิดไฟด้วยจ้าในขั้นตอนนี้เนาะ ใส่กะเพราหอมๆลงไปเลยจ้า แค่นี้จะใส่ไปบ่หลายเนาะจ้าเพราะว่า เนื้อเฮาบ่หลายปานใดเนาะจ้ะ <coughs> เดี๋ยวแค่นี้ก็ ปิดไฟเลยเด้อจ้าขั้นตอนนี้ก็ผัดให้เขาเข้ากันกับใบกะเพราอุ้ยหอมแห้งจ้ะทุกคนหอมมากๆเนาะจ้ะอุ้ยกะเพราสดๆจากสวนเนาะจ้ะดีจอใจนะจ๊ะทุกคน นี่เลยจ้าผัดกะเพราวุ้นเส้นนะจ๊ะทุกคนใส่หมูจ้า เนาะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนเมนูง่ายๆนะจ๊ะในสไตล์ต่างแดนเนาะจ้า นะขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้เคนนี่นะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเมนูผัดกะเพราเตรียมพร้อมเสิร์ฟจ้า วันนี้เคนนี่ขอตัวลาก่อนเข้าครัวกับเคนนี่อีกวันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า